หน้ากูโคตรมืดอะ หน้ากูมืดจัดเลย นี่มึงก็ขาวไป F stop 5.6 แบบนี้กำลังโอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมไปคอร์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เราจะมาทำคีย์บอร์ดกันครับเราจะมาทำคีย์บอร์ดสีน้ำเงินครับเพราะว่าเราไม่เคยทำคีย์บอร์ดสีน้ำเงินเลยนะครับมาดูโมเดลวันนี้กันโมเดลวันนี้คือ Sky Lunk เหมือนเดิมนะครับต้องขอขอบคุณร้านคีย์โปรมากๆนะครับที่หาของดีๆแบบนี้มาให้นะครับใครอยากได้คีย์บอร์ดแบบนี้อยากหาของ custom คีย์บอร์ดหรือแต่งคีย์บอร์ดไปที่ร้านคีย์โปรได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับรวมถึงวันนี้เรามีตัว body แล้วใช่ป่ะเราก็จะต้องมีตัว keycap นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองตัวนี้มีชื่อว่าชื่ออะไรวะ Akko Cherry Profile PBT Double Shot นั่นเองข้างในจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะครับแต่ก่อนจะแกะเนี่ยผมก็ต้องอธิบายลำดับการก่อนนะว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างวันนี้เรามีตัว body มีโครงมีแผงแล้วนะครับและเราต้องมีสวิชด้วยนะครับสวิชก็คือ ที่เหลือมาจากการทำคลิปต่างๆนั่นแหละแต่ในรอบนี้นะครับสวิชจะรวมยำกันเละหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น black เป็น green หรือเป็น red หรือเป็น blue ทุกอย่างรวมกันอยู่ในคีย์บอร์ดตัวเดียวนะครับคือผมอยากจะใช้สวิชให้หมดแล้วก็จะได้ซื้อใหม่แบบที่มันเป็นแบบเดียวกันหมดสักทีซึ่งคีย์บอร์ดตัวเนี้ยมันเป็นแบบ73ปุ่มนะครับแล้วก็มี keycap ที่เราเตรียมไว้ด้วยเดี๋ยวเรามาแกะดูของพร้อมกันว่าข้างในเป็นไงครับเรามาดูตัวโครงกันก่อนดีกว่านะครับ Skylunk ตัวนี้นะครับกล่องคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับแกะกล่องกันพัมพัมพัมและนี่ก็คือตัว body ครับท่านผู้ชมอันนี้คือแผงคู่มือที่เราคุ้นเคยตัว GK73 Series RGB นะครับเป็นได้ทั้ง USB แล้วก็ Bluetooth นะครับเปลี่ยนได้2โหมดนะครับแล้วก็เป็น RGB แต่หากประเด็นคือเขาเป็น RGB เว้ยคือมีแสงลอดแต่ถามว่าเราใช้ไหมผมไม่เคยใช้หรอก RGB อะนะครับนี่ก็คือตัวพระเอกของเราเอ๊ะเดี๋ยวก่อนก่อนจะดูตัวพระเอกของเราดูสายกัน มีแถมมานะครับเฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าตัวรับสัญญาณบลูทูธอ๋อไม่ใช่ตกใจหมดนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นตัวดึงสวิชนะครับ แถมมาให้ด้วยมีเต็มบ้านแล้วเนี่ยมีหลายกล่องเหลือเกินนะครับแล้วดูสายเป็นแบบ Type C นะครับคุณภาพดีเลยตึงๆแน่นๆนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวโครงกันครับ ด้านหลังเป็นสีขาวหมดนะครับ สีขาวหมดเลย แกะมาดู ดูครับ ตัว body สวยใช้ได้ ขาวเนียนนะครับซึ่งวันนี้เราจะลงสีน้ำเงินกันให้หมดเลย body สีขาวลงสีน้ำเงินผมว่าน่าจะสวยเอาล่ะจบเรื่องของพระเอกของเราไปเรามาดูสวิตช์นะครับเรามีหลากหลายสีเลยนะครับที่ให้ดูไปเมื่อกี้ก็จะมีสีแดงสีเขียวสีดำสีเหลืองสีอะไรเต็มไปหมดนะครับเราก็จะใช้สวิตช์นี้กัน และสุดท้ายครับไฮไลท์เด็ดครับนั่นก็คือ keycap นั่นเองคีย์บอร์ดมาสำคัญที่ keycap เนี่ยแหละจ้าไม่มี keycap ก็เล่นกันไม่ได้นะครับอ่ะเรามาดูกันว่าตัว Akko ตัวนี้เป็นยังไงนะครับแพ็กเกจเขาดูสวยงามมากอะคุณ คือแบบสวยจัดจ้านสวยเลยอะ มาดูครับด้านหลังคือแบบว้าวคุณดูดิครับ ดูความเฟี้ยวเงาะ ให้ดูครึ่งแรกก่อน WSD อะไรเรียงกันมาให้ครบคือ สวยอะ keycap นะครับเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินอมดำนะครับเพราะงั้นตัว body มันก็จะต้องเป็นน้ำเงินแล้วก็ดำใช่ป่ะพื้นข้างล่างเป็นดำขอบข้างบนเป็นน้ำเงินอะไรประมาณเนี้ยน้ำเงินผสมดำอันนี้มีแดงผสมมาด้วยถ้างั้นผมเปลี่ยนธีมแล้ว น้ำเงินดำแดง นะครับผมจะพยายามทำให้มันเป็นน้ำเงินดำแดงให้ได้ ดูดีดูครับ โคตรเท่เชี่ย แล้วคือแบบตัวลงตัวเลขให้มาครบ spacebar ให้มา3อันนะครับคือแบบ กลัวแบบว่าคีย์บอร์ดคุณใส่ไม่ได้มันมีหลายขนาดหลายรุ่นเกินมีมาให้ครบเลยนะครับแถมที่ดึงสวิชมาให้ด้วย เฟี้ยวเงาะคือเฟี้ยวจัดอะและนี่ก็คือ keycap นะครับท่านผู้ชมของ Akko เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไป ดำเนินการต่อกันเลยนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ แงะแผงออกมานะครับผมวางแผนไว้ว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นน้ำเงินนี่เป็นน้ำเงินหมดเลยนะ น้ำเงินแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเราทำสองสีใช่ป่ะ ถ้าตรงนี้แผงข้างหลังนะแผ่นข้างล่างอะนะ ไม่ต้องลงปล่อยขาวเพราะสุดท้ายแล้วอะเราวางอย่างนี้ถูกว่าข้างล่างไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยปล่อยสวยๆอย่างนี้เลยขาวๆอย่างนี้เลย บังพ่น บังให้หมดนะ บังตรงนี้บังตรงนี้ให้หมดอย่าให้มันโดนข้างล่าง แล้วก็พ่นตรงนี้ เห็นป่ะมันจะแบ่งเป็นสองส่วนครึ่งล่างกับครึ่งบนข้างบนแดงนะแดงหมดเลยทำแดงให้หมดนะครับแดงเสร็จแล้วข้างบนอีกทีหนึ่งน้ำเงิน ขอบบนนี้น้ำเงินหมดเลยนะหรือจะเอาเป็นตรงนี้น้ำเงินตรงนี้แดงเดี๋ยววะผสมกันมันจะดูแปลกๆปะวะ แปลก <laughs> เอาเป็นว่าข้างบนน้ำเงินแล้วก็ขอบข้างๆแดงละกันโอเคด้านล่างไม่ยุ่งกับมันเดี๋ยวเรามาติดบังพ่นกันก่อน บังพ่นคืออะไรบังพ่นก็คือ การบังเวลาพ่นสีไม่ให้มันไปรบกวนรอบข้างไม่ให้สีพวกนี้มันเลอะนะครับเพียงแต่ว่าอุปกรณ์บังพ่นของผมเนี่ยก็คือเทปนะครับไปขโมยของแฟนมานั่นเองเราก็จะพยายามบังในจุดที่แบบว่าไม่อยากให้มันโดนนะครับเนี่ยฮะ แปะไว้หมดไม่อยากให้มันโดนเวลาเราพ่น นะครับนี่คือการบังพ่นเลยไม่ได้แบบ ยากอะไรนะครับตรงตัว นะครับ ประมาณนี้นะครับ แปะไว้ ส่วนหนึ่ง ประมาณนี้ปั๊บ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด ปั๊บ แล้วก็พับเนียน เก็บขอบเก็บอะไรหน่อยให้มันแบบว่า เฮ้ยจุดไหนที่เราไม่อยากให้มันโดนเนี่ย ก็ แปะไว้นะครับ บางทีงานมันก็จะต้องแบบ เป๊ะๆนิดนึงผมก็ไม่ใช่มืออาชีพไม่ใช่อะไรนะแค่แบบชอบทำแล้วก็แบบศึกษาเฉยๆนะครับ เอาเลยครับบังพ่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับดู การบังเนี่ยผมก็จะบังแบบบังขอบอะเข้าใจปะบังขอบตรงเนี้ยขอบตรงนี้ทั้งหมดนะจะเป็นสีแดงนะครับเนี้ยเป็นสีแดงหมดเลยนะครับสีแดงไล่ขอบมาเล็กๆตรงนี้นะครับจะเป็นสีแดงเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นสีแดงเหมือนกันขอบเนี่ยขอบข้างล่างเนี่ยสีแดงหมดเลยนะครับ มาพ่นสีแดงกัน โต๊ะเดิมมุมเดิม นะครับก่อนอื่นคุณต้องใส่หน้ากากก่อน เวลาผมพูดอาจจะอู้อี้นิดนึงนะครับใส่ไงวะหน้ากากไอ้ที่นี่ใส่ยากเหลือเกิน โอเคดูผมใส่หน้ากากป้องกันการดมสีมากจนเกินไปเพิ่มแสงแป๊บนึงประมาณนี้กำลังสวยเลย นะครับบางทีมันก็มีแบบแดดอาทิตย์ส่องหน่อยเพราะว่ามันคือตอนกลางวันนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วย แล้วสีที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือ เราลงสีอะไรก่อนนะแดงใช่ไหมแดงก็มีอยู่แดงเดียวนะครับ Easy Clear เฮ้ยนี่มันขวดใหญ่นี่หว่าขวดเล็กมาดีกว่า Easy Clear นะครับใช้ขวดเล็กให้หมดก่อนค่อยตามด้วยขวดใหญ่เขย่า เขย่าก่อนดื่ม <laughs> เขย่าก่อนพ่น นะครับมาผมบางพ่นเสร็จแล้วข้างบนนี่ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะแต่ว่าให้มันเป็นไปตามลำดับแล้วกันจริงๆสีแดงก็พ่นได้เหมือนกันเนี่ยแค่ยิงข้างบนก็น่าจะได้แล้วมั้งเพราะว่าที่เหลือก็แบบบังหมดแล้วอะเนาะ มา พ่นกัน ผสมเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ปึ๊บตูมเข้ามาใส่สีก่อนอันดับแรกเปิดฝาเรียบร้อยถุงมือมีไหมถุงมือไม่มีขออภัยท่านผู้ชมนะครับแต่อย่าทำตามควรใส่ถุงมือในการพ่นด้วยแต่ผมไม่มี นะครับผมก็ปล่อยให้มันเลอะไปเพราะว่าสีพวกนี้มันไม่ได้อันตรายมากนะครับ มันสามารถล้างได้ด้วยน้ำเปล่าเพราะผมก็ล้างประจำแล้วก็ใช้ทินเนอร์ล้างเอานะครับท่านผู้ชมแต่คนมีถุงมือไว้ดีกว่าแต่ผมไม่มีผมยอมเลอะ นะครับมา เปิดฝาขวดอ้าว เปิดผิดฝา sorry ปั๊บ เติม เข้าแท้ง เติมสีเสร็จแล้วประมาณนี้ลงแท้งนะครับท่านผู้ชมไม่โฟกัสเลย เติมสีเสร็จแล้วประมาณนี้ลงแท้งนะครับมาพ่นกันเราจะเริ่มพ่นกันแล้วของจริงก็จะลุยแล้วปรับสีมืดๆหน่อยมันสว่างไปโอเคมา ค่อยๆพ่นบางๆนะครับ บางๆระวังพ่นไปแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับ ปาดปึ๊ด ผมจะพยายามกดไม่หนักนะ กดบางๆเบาๆไป พ่นให้มันเป็นสีแดง แบบสม่ำเสมอ ปั๊บไล่เฉดไปเรื่อย จากซ้ายไปขวาค่อยๆเก็บตรงไหนยังขาวๆอยู่ก็ค่อยๆเก็บไป ค่อยๆเก็บไป ประมาณนี้ เฮ้ยผมว่าออกมาดูดีว่ะท่านผู้ชมดูดีดูดีดูดี บ้า แดงสะใจ การพ่นสีต้องใจเย็นนะครับใจร้อนไม่ได้ งานละเอียดมันคืองานละเอียด เอาละ ด้านข้างนะครับขอบด้านข้างเสร็จแล้วพ่นเป็นสีแดงเสร็จแล้วต่อไปผมยังหงายกลับมันขึ้นมาเพราะว่าเราสามารถจับได้สีมัน น่าจะแห้งเร็ว ท่านผู้ชมครับ ผมมีเรื่องที่จะต้องสารภาพอย่างหนึ่งคือ ไฟล์วิดีโอที่ผมอัดมาตลอด2ชั่วโมง ในการทำคีย์บอร์ดนะครับมันได้เสียไปแล้ว โปรแกรมแฮงก์ เพราะงั้นคลิปที่คุณดูที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย มันก็จะมีแค่ครึ่งเดียวก็คือผมทำได้แค่ครึ่งเดียวคือระหว่างนั้นคือยังพ่นสีไม่เสร็จด้วยซ้ำผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะครับเพราะว่าโปรแกรมมันกากนะครับรอบหน้าจะแก้ไข แต่คีย์บอร์ดเราก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมด้วย keycap ที่เราโชนตอนแรกแล้วก็สวิชผมก็ใส่มาเรียบร้อยนะครับผมได้ทำอะไรไปบ้างหนึ่งก็คือพ่นแดงน้ำเงิน นะครับ นี่แดงน้ำเงินดูด้านหลัง แดงน้ำเงินนะครับ แล้วก็ผมได้เอา decal น้ำของไอ้กล่อง Warhammer ของเล่นของผมอะมาติดนะครับ ด้านหลังให้มันดูแบบดูมีอะไรอะเห็นป่ะมันจะเป็นลายต่างจากสติกเกอร์ที่เราเคยทำกับมาริโอนะก็คือแบบมันเรียบเนียนไปหมดเลยนี่ครับ แล้วก็มีลาย ตรงนี้ไม่พอมีตรงนี้ด้วยด้านล่างนะครับ นี่มีด้านล่าง แล้วก็ตรงนี้มีอีกอันนึงนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเกม Warhammer อันนี้เป็นของMechanicus นะครับ อันนี้เป็น Dark Angel สองที่เป็น Dark Angel นี่เห็นไหม คีย์บอร์ดหน้าตาประมาณนี้ มาฟังเสียงกันแบบชัดๆ เสียงประมาณนี้ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผสมไปด้วยหลายสวิชด้วยกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น black red yellow รวมกันส่วนที่เหลือเป็น green หมดเลยนะครับ เสียงมันเลยจะแตกต่างกันฟังนะ อันนี้คือเป็น yellow switch กับ light switch แล้วก็ black switch รวมกันอยู่ในโซนนี้หมดเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น green switch สังเกตไหมว่าเสียงมันจะแต๊ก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  เห็นไหมฮะ คีย์บอร์ดตัวนี้รูปร่างประหลาดอย่างหนึ่งคือ Space Bar เขาไม่ได้แบ่งมาเป็นอันเดียวยาวๆ แต่เขาแบ่งเป็น 2 อันครับ ผมก็เลยต้องเอาปุ่ม Enter มาแบ่งเป็น 2 อันอย่างนี้นะครับ มันเลยดูแบบหน้าตาประหลาดนะท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวเลขมี numpad ด้วย เป็นคีย์บอร์ดที่รวมเกือบทุกอย่าง แม้กระทั่ง numpad ก็แถมมาเหมือนกัน แต่ว่าในขนาดที่มันสั้นลงสามารถเอามาเล่นเกมได้ แล้วก็มีตัวเลขให้กดด้วยนะครับ และนี่ก็คือคีย์บอร์ดสีแดงน้ำเงินนะครับลาย Warhammer ของผมเอง <laughs> คือตอนแรกผมพยายามจะทำให้มันเป็น Space Marine นะ แต่ก็นั่นแหละมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าวิดีโอมันเสีย ทุกคนก็เลยไม่ได้เห็นตอนพ่นแบบ คือเห็นตอนพ่นแค่นิดเดียว แต่ไม่ได้เห็นตอนพ่นตอนใส่ keycap ตอนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม ออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับท่านผู้ชม รอบหน้าเราจะมาทำคีย์บอร์ดอะไรกันอีก อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม